ลูกรักทั้งหลาย ตามที่กล่าวมาในตอนต้น ก็รู้สึกว่าประโยชน์ในการรับฟัง จะน้อยๆไปสักนิดหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพราะว่า เป็นการเอาประวัติศาสตร์มาคุยกัน แต่ความจริงเรื่องคุยกันแบบนั้นพ่อก็คิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ทราบว่าคนไทยเรานี่ ที่เราต้องเสียกำลังไปก็เพราะว่าถ้าเสียอิสรภาพไปก็เพราะคนใจดี มาเวลานี้เราก็มักจะเป็นคนมีศีลมีธรรม มีศีลมีธรรมนี่เป็นของดี แต่ว่าถ้ามีศีลมีธรรมแล้วก็จิตใจตั้งอยู่ในความประมาท ไทยเราอาจจะกลายเป็นทาส คราวนี้ถ้าเป็นทาสก็คงไม่มีความเป็นไทย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความประมาทอย่างหนึ่ง และความอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ความละโมบโลภมากของบุคคลที่มีอำนาจอย่างหนึ่ง การขายตัวให้แก่คนต่างชาติอย่างหนึ่ง และการที่ไม่คิดอะไรให้รอบคอบอย่างหนึ่ง พ่อสังเกตดูคนเลวมักจะมีเสียงมาก พ่อเดินทางไปรอบๆประเทศ คนไทยทั้งประเทศเขาไม่เคยรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ ไม่เคยเรียกร้องประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่อง เขามีความรู้เรื่องเขามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือผู้บริหารประเทศทำงานโดยฉับพลัน ช่วยเหลือเขา และคนที่ทนงตนและอดตนว่าเป็นคนดีลูกรักทั้งหลาย เห็นว่าคนพวกนี้เป็นคนบ้าจี้และเป็นคนบ้าอำนาจเป็นคนบ้าวิชาความรู้ มักจะอ้างประชาชนว่าถ้าประชาธิปไตยอย่างร่างรัฐธรรมนูญก็ควรจะมีประชาชนเข้าร่วมด้วย แต่เนื้อแท้ประชาชนจริงๆนะมีไม่กี่คน ที่มีความต้องการอย่างนั้น ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ต้องการอะไรต้องการว่าถ้าเขาไม่มีน้ำต้องการน้ำไม่มีข้าวต้องการข้าวไม่มีที่ทำมาหากินต้องการที่ทำมาหากิน และคนประเภทที่ทำให้คนไทยต้องชิบหายวายวอด เครื่องมือสำหรับที่จะ ทำให้ประเทศอยู่รอดก็ดี และอาชีพของคนไทยก็ดีที่กำลังมีอยู่ หากินกันอย่างพอกินบางทีก็เหลือเฟือ ต้องกลับกลายเป็นคนยากจนเข็นใจไปอยู่ในป่าสงวนมีที่กันคนละไร่สองไร่ และคนไทยที่ต้องการจะขายชาติจะทำลายลัทธิประเพณี คนไทยประเภทนี้แหละที่เขาต้องการรัฐธรรมนูญ ต้องการประชาธิปไตยแต่ความจริงมันเป็นอัตตาธิปไตยในโลกรัก คำว่าอัตตาธิปไตยก็หมายความในความเป็นใหญ่ของเขา ตอนนี้พ่อจะไม่นำประวัติศาสตร์มาพูด จะขอนำเรื่องราวของท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่านี่เป็นใครพ่อก็ไม่รู้จะบอกชื่อได้เหมือนกัน หรือว่าประวัติศาสตร์ของเราก็ได้แต่จำกันมา พศสถานที่ชื่อบุคคลมันขาดตอนไปมาก ประวัติศาสตร์ของเราไม่ใช่จะมาตั้งต้นเอาที่ตอนพระเจ้าอะไร พระเจ้าพรหมมหาราช แล้วก็มาโผล่ขึ้นอีกทีก็พ่อขุนศรี อินทราทิต ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คนไทยนี่ถ้าจะเขียนประวัติศาสตร์กันจริงๆต้องเขียนกันอีกเยอะ เพราะว่าเราว่าทั้งหมดเป็นคนไทย อย่างในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นท่านหมออาชีวกโกมารภัจได้ลาองค์สมเด็จพระบรมครูมาที่ทวาราวดี ตอนนี้ก็ปรากฏว่าที่ทวาราวดีเป็นคนไทย ท่านหมออาชีวกไปยืนยันกับองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าชาวทวาราวดีพูดภาษาโดด และพูดไพเราะมาก พระพุทธเจ้าให้พูดให้ฟัง เมื่อพระหมอชีวกพูดภาษาทวาราวดี สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงพูดภาษานั้น พูดกันสนุกสนานในที่สุดพระหมอชีวกโกมารภัจก็สงสัย จึงได้ทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพระองค์ทรงรู้เรื่องนี้ได้ยังไง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าชาวกรุงกบิลพัสทั้งหมดใช้ภาษานี้เป็นภาษาพื้นเมือง นี่เป็นอันว่าคนไทยเราอยู่ในที่นี้มานาน แล้วก็ย้ายออกไปมากแสดงว่าตระกูลไทยมีมากแต่การที่อยู่ต่างถิ่น ในสถานที่ต่างกันอยู่กันคนละก๊กคนละเหล่าภาษาที่พูดจริยาวัฒนธรรมมันอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง <coughs> แต่น้ำใจก็คงเป็นคนไทย ตอนนี้ไปพ่อจะขอนำเรื่องเอาท่านทั้งหลายที่เล่ากันต่อๆกันมาพ่อฟังมาตั้งแต่เด็ก เอาเข้ามาผสมผสานกัน จะถูกหรือผิดพ่อก็ขอยอมรับ ว่าถูกก็ได้ผิดก็ได้ฟังกันมายังไงก็คุยกันไปเพื่อประโยชน์แห่งความเป็นไทยของเรา ท่านได้บอกว่ามีบุคคลคนหนึ่ง เพราะว่าในสมัยเมื่อพ่อเด็กๆมีพระผู้ทรงอภิญญามาก แต่พอพูดเรื่องนี้ไปบางทีอาจจะมีใครเข้าไปกราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่ามหาวีระนี่คงจะอวดฤทธิ์อวดเดชอีกแล้ว ความจริงพ่อเป็นคนไม่มีฤทธิ์พ่อเป็นคนไม่มีเดช ถ้าฤทธิ์เดชจะพึงมีก็ต้องอาศัยองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อาศัยวิชาความรู้ของท่านเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2521 จนกระทั่งถึงวันที่พูดนี่เป็นวันที่ 17 มกราคม 2522 พ่อได้รวบรวมความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางตอน ที่พ่อศึกษามาในกรรมฐาน 40 ทั้งหมด และก็มหาปฏิปทานสูตร ด้านขั้นสุขวิปัสสโกติวิโชชละปิญโยปริสัมพิทัปปโต แล้วก็นำเอาด้านเตวิโชกัชละปิญโยเข้ามาบวกกัน ใช้กำลังสมาธิสั้นๆ ก็ถึงเวลานี้ปรากฏว่านักศึกษาทั้งหมดสามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ประมาณ1,000 คนเศษ ที่สำนักเราก็จะผ่านไปประมาณสัก300 คนเศษ ในสำนักและคนที่อยู่ในสำนักก็ไปฝึกกันต่อไปพ่อเป็นคนไม่หวงวิชาเพราะว่าไม่ใช่วิชาของพ่อ เป็นวิชาของพระพุทธเจ้าสร้างคนให้เป็นคนดี อย่างนี้แต่ใครจะบอกว่าเป็นอวดอุตริมนุสธรรมก็เชิญ ไม่ใช่อวดและไม่ใช่ทำให้แนะนำให้เขาทำ และเขาก็ทำกันได้จะหาอดฤทธิ์อดเดชก็เชิญ เพราะไม่เห็นแคร์ สำหรับคนดีแต่พูดแต่ไม่ทำศีลห้าก็ไม่ครบพ่ออย่าสนใจอะไร เวลานี้พ่อใกล้จะตายอยู่แล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขึ้นมาพ่อจะบอกให้หมด เป็นอันว่าความรู้ต่อไปนี่อาศัยความรู้จากองค์สมเด็จพระบรมสุคตบ้าง อาศัยการบอกเล่าของท่านผู้เฒ่าท่านผู้ใหญ่พระในสมัยก่อนบ้าง แล้วก็ฆราวาสในสมัยก่อนที่ท่านทรงทำบ้างท่านคุยกันต่อๆกันมา อย่าลืมว่าพ่อเองพ่อก็ไม่ยืนยัน ว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริงยังไง เป็นอันว่าท่านทั้งหลายท่านผู้รู้ก็แล้วกันนั้นจะเรียกว่าท่านผู้เฒ่าแล้วท่านตายไปไม่มีกระดูกเหลือแล้ว ทั้งหมดเนี่ยที่คุยให้ฟังให้พ่อฟังไม่มีกระดูกท่านอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่ามีบุคคลอยู่คนหนึ่งเอาระยะสั้นๆท่านผู้นั้นคือพระเจ้ามังรายลูกชายของพระเจ้าอชุตราชจอมแช่งเหมือนกัน ท่านองค์นี้ครองราชสมบัติแทนราชบิดา เมื่อครองราชสมบัติแทนราชบิดาแล้วก็เริ่มขยายอาณาเขต จากหนึ่งที่พระราชบิดามีอยู่ ขยายไปอีก3 เท่าตัวเป็น4 เท่า และก็การขยายอาณาเขตข้าพเจ้ามังรายมหาราชนี่พ่อตั้งให้นะ ก็ไม่ได้ใช้อาวุธ แต่ความจริงจะว่าไม่ใช้อาวุธก็ไม่ถูก ท่านใช้อาวุธที่มีความสำคัญมาก มือจับดาบแต่ดาบไม่ได้ฟัน ใช้ลีลาหนึ่งคือการแต่งตัวสวย อบรมคนที่อยู่ในขอบเขตการปกครองให้มีระเบียบ ถึงเวลาที่แสดงความเป็นเจ้าเป็นนายคนก็เป็นเจ้าเป็นนายคน ผู้คนแสดงความอ่อนน้อม เวลาที่ถอดเครื่องแบบออกก็เป็นเพื่อนกับคน ชอบคุยกันแบบสบายๆตามใจชอบ เรียกว่าคุยกันแบบไทยๆนั่นแหละ เพราะอาศัยน้ำใจรูปร่างท่านสวยเป็นคนเนื้อละเอียดคนไทยเวลานั้นเป็นคนเนื้อละเอียดผิวค่อนข้างเหลือง มีจริยามัญญาตสมบูรณ์แบบมีความอ่อนน้อมเป็นปกติมีวาจาไพเราะ ย่อมเป็นที่รัก ฉะนั้นเวลาที่จะขยายอาณาเขตเวลานั้นก็ยังไม่เรียกกันว่าประเทศ ก็ควรจะเรียกว่าเป็นกลุ่มชน ท่านก็พาคนของท่านไปในเขตนั้นๆนำเครื่องบรรณาการที่มีอยู่ที่ตนมีอยู่เช่นทองคำ และผ้าที่มีค่าการทำผ้าก็ทำดี ถือผ้ามาจากแคว้นกาสีเป็นมาตรฐานเอามาสร้างกันทอกันเอง แล้วของที่มีค่าต่างๆก็ไปให้ผู้ปกครองเขต ในกลุ่มๆแล้วก็รวมตัวกันพูดภาษาเดียวกันว่าเราเป็นพวกเดียวกันเอาเข้ามารวมเป็นกลุ่มดีกว่ามีอะไรจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และท่านก็ให้ความช่วยเหลือตลอดมาในที่สุดคนในเขตนั้นเขาก็ยอมอ่อนน้อมแสดงว่ามารวมเขตด้วย ก็เห็นว่าช่วยเขาได้ดี ตอนนี้แหละลูกรัก อาณาจักรที่ได้กว้างใหญ่ไปอีก3 เท่า ท่านก็ส่งพี่น้องของท่านไปปกครองอย่างพี่อย่างน้องไม่ใช่ปกครองแบบเจ้าแบบนาย นี่ตอนนี้เป็นว่าเข้าใจไว้นะ แล้วก็ต่อมาพระเจ้ามังรายมหาราชคำว่ามหาราชนี่พ่อตั้งให้นะ ท่านก็สวรรคตคือตายไป ต่อมาก็เป็นอันว่าเมื่อพระเจ้ามังรายมหาราชตาย รัชกาลในสมัยนั้นที่พ่อบอกมาแล้ว นั้นผ่านไปกี่รัชกาลเดี๋ยวก็จะลืมนะ ผ่านไปถึง35รัชกาล ตัวผ่านไปเป็นเพียง34นะพอรัชกาลที่35พระเจ้าพังคราชเมื่อพระราชบิดาที่วงคตก็ปรากฏว่าทรงเสวยราชตั้งแต่อายุ18ปี มาตอนนี้เราไม่ได้เตรียมการรบ ใช้การปกครองตามปกติแบบพี่แบบน้อง อาศัยเจ้ามอญอันธพาลเมืองหริภุญชัยคือเมืองลำพูนที่เรียกกันว่าขอมดำท่านครองราชย์มาถึงอายุปีที่อายุ20ก็เห็นจะได้2ปีเนี่ย18 19แล้วก็20ขอมดำก็ยกทัพมาเขาเดินทางทัพมา20วัน ใช้กำลัง100,000คนเรามีคนตั้งแต่ใหญ่ที่สุดแก่ที่สุดถึงเด็กที่สุดจะ100,000คนเศษ เมื่อกองทัพมาเราก็ต้องนำกองทัพออกไปรับ ทหารที่ไม่มีการฝึกปรืออยู่ก่อนเพื่อการรบ เราก็รบแบบตีกันเขามีระเบียบวินัย ในที่สุดการปะทะกันในคราวนั้นเราก็สู้เขาไม่ได้ลูกหลานที่รัก ต้องแพ้เขาบังคับให้พระเจ้าพังกราชไปปลูกบ้านอยู่นอกเขตที่เขากันเขาไว้ แล้วก็ต้องส่งสวยให้เขาตอนนี้แหละลูกหลานที่รักเอ๋ย ความสุขความสบายความอุดมสมบูรณ์มีเพียงใด เราต้องตกเป็นทาสเขาเขาก็ใช้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ เขาบีบบังคับแม้แต่พระเจ้าพังคราชเขาจะใช้ให้เทกระโถนขี้เทกระโถนเยี่ยวก็ต้องทำคนทุกคนทำนาทำไร่ทำอะไรเข้ามาได้เขาต้องการจะได้เขาก็เอา ลูกใครเมียใครที่เขาต้องการอยากจะได้เขาเอาเขาก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้หมายถึงตาย การทำกิจการงานทุกอย่างลูกรัก เราเป็นทาสเขาความจริงเมืองของเรา แต่ว่าเขามาปกครองเราเขาถือว่าเราเป็นทาส เขาใช้อำนาจกดขี่เขาต้องการให้ไทยทั้งหมดตายไปด้วยกำลังการทรมาน มันแสนจะสาหัสที่บรรดาลูกหลานที่รักที่เห็นว่ามีคนเป็นกลุ่มๆในสมัยที่พ่อไปเชียงแสน เมื่อไปดอยตุง ต้องนั่งรวมกลุ่มกันกวาดพื้นที่นอนกระดินกินกระทรายใช้กระทะหุงข้าวใช้กระทะต้มเผือกมันกินรวมกัน นั่นเป็นเกณฑ์ที่ถูกทรมานที่สุด เป็นอันว่าคนไทยที่เคยมีความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้อง แต่เวลานี้มาเป็นทาส เขาใช้อำนาจจนกระทั่งว่าเวลาจะทำงานให้กับเขา เวลาที่เขาต้องการ ให้ยกข้าวยกของถ้ามันหนักเกินไปเขาไม่ชอบใจเขาก็ตัดแขนเขาก็ฟันขาเขาก็ตีเขาก็หวด ทำตามกำลังชอบใจ เป็นอันว่าในสมัยนั้นคนไทยก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ มีแต่ความระทมหาความสุขไม่ได้ ทั่วประเทศเขตที่ปกครองต่างก็ระงมไปด้วยอำนาจของความทุกข์ ไม่มีอะไรเป็นความสุข ความสุขที่เคยมีมาในกาลก่อนไม่มี จะไปที่ไหนก็มีคนทุกคนนั่งมีแต่ความน่าเศร้า กำลังใจสิ้นไป เพราะหมดความเป็นไทย ความเป็นไทยไม่มีในน้ำใจของคนทั้งหลายเพราะขาดอิสรภาพ นี่แหละลูกรักทั้งหลาย ความเป็นทาสนะมันไม่มีอะไรดีอย่างนี้นะ ฟังเสียงปี่มอญแสดงถึงความโศก และความเศร้าของชาวไทย ที่มีความรื่นเริงมาในกาลก่อน ไทยทุกคนต้องนั่งน้ำตาไหล กำลังใจก็สิ้น หาอะไรดีไม่ได้ ที่จะของจะกินที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์ เขาก็ดึงความอุดมสมบูรณ์ของเราไป เราทำข้าวได้มากเขาก็เอาข้าวไป เขาต้องการอะไรต้องได้ทุกอย่าง ทรัพย์สินที่มีอยู่ถ้าบังเอิญเขาจะต้องการ เขาก็ต้องเอาให้ได้นี่มันเป็นเรื่องของเขา แล้วจะทำยังไงได้ลูกหลานที่รักในเมื่อเราจำจะต้องเป็นทาสเขานี่ และต่อมาในวันข้างหน้าต่อมาก็ปรากฏว่าเขาก็บังคับให้คนไทยเรา ไปอยู่ในเขตหนึ่งที่เรียกว่าแคว้นสีทวงหรือว่าแคว้นสีทอง ในตอนนี้ก็ปรากฏว่า เรามีที่จำกัดมันเป็นที่ดอน ไอ้ที่น่ะมันเป็นที่ดอนนะ ถ้าน้ำปลาข้าวปลาอาหารก็หาได้ยาก เป็นนั้นว่า เราทุกคนต้องมีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์หาความสุขจริงๆอะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า มันเป็นที่ดอนหาน้ำไม่ได้ทำยังไง ความเป็นอยู่ของเรา ก็เป็นการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ไอ้เรื่องเกษตรนี่มันต้องมีน้ำมีท่าต้องทำมาหากินกันตามปกติ แต่ถ้าว่าลูกหลานที่รัก ความเป็นอยู่ของเราปราศจากอิสรภาพ ไม่มีอะไรเป็นความดี เราอยู่ด้วยกันเนื้อที่ประมาณแสนไร่เศษที่เขาจำกัดให้ จะกินจะอยู่มันก็หาความสุขหาความสบายไม่ได้ บ้านเรือนที่อาศัยที่เคยมีความสุขเราก็ต้องอยู่รวมกัน ปลูกกระต๊อบเล็กๆเป็นที่อยู่ที่อาศัย หาหัวเผือกหัวมันแต่ว่าทุกปี เราจะต้องส่งทองคำให้เขาปีละเป็นจำนวนมากเป็นนับเป็นช่างๆนะเป็น10 ช่าง ถ้าเราหาให้เขาไม่ได้นั่นหมายถึงว่าเขาจะใช้อำนาจเขาทำลาย ต่อมาเมื่อพระเจ้าพังคราชทรงเสวยราช หมายไม่ใช่ทรงเสวยราชต้องเสียอำนาจออกไปแต่ว่าบรรดาประชาชนชาวไทยเป็นคนที่ทรงไว้ซึ่งความดีมีจริยจรณธรรมดี ถึงแม้ว่าพระเจ้าพังคราชจะไม่ใช่พระราชาเขาก็ยังเคารพว่าเป็นพ่อบ้านแม่เมืองยังเคารพเป็นพระราชาอยู่ เรื่องอปจายนกรรมสำหรับพระเจ้าพังคราชพระองค์ก็ไม่ทรงฉลองพระองค์แบบราชา เวลาที่จะไปหาบรรดาประชาชนชาวบ้านท่านก็นุ่งกางเกงดำ อย่างกับทุกนี้ที่ลูกแป้วเห็น อยากจะเห็นพระเจ้าพังคราช แต่ว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงขาสั้น อายุประมาณกลางคนนั่นสันท่านแสดงถึงว่า เวลานั้นท่านถูกทุกข์ทรมานมาก ท่านก็มีตัวอย่างอย่างประชาชนนั่งมองอยู่แต่ลูกแป้วไม่ถาม เลยไปคิดว่าต้องการเห็นพระเจ้าพังคราช ก็ไปเห็นเอาตอนที่ท่านลำบาก ต่อมาเป็นอันว่าคนไทยเราได้รับความยกเข็นในเวลานั้นเราต้องเป็นทาสเขาอยู่ถึงเวลา22 ปีลูกรัก คนแสนคนเศษ มีเนื้อที่แสนไร่เศษเศษนิดหนึ่ง คิดเฉลี่ยแล้วเราก็มีคนมีเนื้อที่ไม่ถึงไร่ต่อหนึ่งคน และนอกจากนั้นเจ้าของทรชนมันยังใช้อำนาจจะต้องการอะไร มันเอาทุกอย่างมันต้องการจะฆ่ามันต้องการจะตีมันต้องการจะทำอะไรมันทำทุกอย่างตามใจชอบ เดินสวนทางกันเขาอยากจะตีเขาอยากจะฟันเขาก็ทำได้กฎหมายของเขาไม่มีที่จะบังคับพวกเขา คำว่ากฎหมายก็คือทำตามใจชอบ ตามระบอบปกติธรรมดาเวลานี้ก็มีขึ้นแล้วมาในโลก เขาเรียกว่ากฎหมายตามใจชอบ อย่างลาวกับเขมร ที่เราเห็นอยู่ว่าเขาจะต้องการใช้งานยังไงเขาก็ใช้ การจะกินจะอยู่เป็นหน้าที่ของเขาเขาจะให้ แม้แต่คนไทยเราก็เหมือนกัน เรื่องคอร์รัปชันเรื่องโกงเรื่องกันเรื่องกินนี่มันก็มีอยู่ นี่คนประเภทนี้พ่อเข้าใจว่าเป็นเชื้อชาติขอมเดิม ขอมดำนะ เดิมเขามาเกิดจึงหวังการทำลายพวกเราเขาเห็นแต่อำนาจส่วนตัวเขาเห็นแต่ความสุขส่วนตัวของเขา เราจะพินาศบรรลัยยังไงก็ช่าง บางคนเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้แทนราษฎร ต้องการไปเป็นผู้แทนราษฎรหวังความสุขความทุกข์ให้แก่ประชาชน แต่เวลาเป็นจริงๆเขาบอกเขาอยากเป็นรัฐมนตรี อยากเป็นเลขานุการอยากจะมีอภิสิทธิ์โน่นอยากจะมีอภิสิทธิ์นี่ นี่แสดงว่าเราเลือกโจรเขาเป็นผู้แทนของเรา ถ้าเป็นผู้แทนจริงๆ ก็เป็นคนที่ควบคุมการบริหารของรัฐบาล แล้วก็เข้าไปคอยจี้จุดรัฐบาลไม่ใช่ไปเป็นรัฐบาลซะเอง จะบอกว่าระบบประชาธิปไตยถ้าจะผู้แทนราษฎรที่เลือกเข้าไปจะต้องเป็นรัฐมนตรีเพราะไม่ได้เห็นด้วย เพราะคนไทยที่เราเลือกเข้าไปเขาไม่ได้มีศีลไม่ได้มีธรรมพอสมควร ถ้าเข้าไปบริหารประเทศชาติเองความเห็นแก่ตัวมันก็จะมีขึ้น ทำอะไรก็หวังประโยชน์ส่วนตัวที่เราเห็นกันมา พ่อพูดนี่พ่อไม่ได้ปลุกระดมมวลชน พูดให้ลูกหลานของพ่อฟังให้มีความเข้าใจว่าระบบประชาธิปไตยจริงๆผู้แทนควรจะเป็นผู้แทน ผู้แทนไม่ใช่รัฐมนตรี พอพูดอย่างนี้อาจจะมีคนมีจำนวนมากเขาไม่ชอบ แต่ขอให้ลูกลองคิดดู ว่าถ้าเข้าไปบริหารเองถ้าตนทำผิดแล้วก็ ใครจะเป็นคนลงโทษ ถ้าต้องการอำนาจต้องการทรัพย์สิน ก็ใช้การสินจ้างซึ่งกันและกัน ไอ้การจ้างซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็หมดเสียง แทนที่จะเป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นคณาธิปไตย มีสมัยหนึ่งผู้แทนที่ท่านผู้ทรงเกียรติหวังดีกับชาติ เข้าไปแบ่งโควต้าเป็นรัฐมนตรีกันไม่พอ ยื้อกันไปแย่งกันมาอย่างนี้หรือที่เรียกว่าประชาธิปไตย เราควรจะเรียกกันว่าโจราธิปไตย หมายความว่าโจรเป็นใหญ่เข้าไปปล้นความเป็นสุขของบรรดาปวงชนชาวไทย แล้วงานอะไรที่จะทำขึ้นมันได้ฉับพลันไหมพอน้ำท่วมช่วยกันได้ทันทีไหม พอน้ำแห้งไถทันทีมีไหมดีไม่ดีเรื่องเล็กเรื่องน้อยนิดๆก็สร้างความรำคาญให้เกิดขึ้น มิตรประเทศที่เขาช่วยให้คนไทยมีความสุข ก็พยายามขับไล่เข้าไปและคนไทยที่มีความทุกข์อีกกี่แสนคน เขาไม่ได้เคยมองพ่อเข้าป่านะพ่อทราบดี ว่าคนพวกนี้ต้องไปมีกินบ้างไม่มีกินบ้างแม้แต่ผ้าผ่อนทอดสบายที่จะใช้ก็ไม่มี บรรดาลูกรักทั้งหลาย หน้านี้ก็รู้สึกว่าหมดไป ขอลูกรักทุกคนรับฟังเทปหน้าใหม่ต่อไปนะเพราะจะได้เล่าต่อไป